สำหรับพิธีกรรมภายในงานพระมหาคำสาย อินทปัญโย ท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะประกอบพิธีอุทิศส่วนกุศล เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อย วัน คุณพ่อสายกา ไซปัญญา โดยคณะเจ้าภาพได้จุดเทียนธูปหน้าพระพุทธพระธรรมและหน้ารูปผู้วายชน ซึ่งประธานนำกล่าวคำอุทิศส่วนกุศลคือ กัลยาณมิตรจอนนี่ กัลยาณมิตรพรทิพย์ไซปัญญา จากนั้นคณะสงฆ์ได้สวดมาติกา ส่วนคณะเจ้าภาพได้ทอดผ้าบังสุกุลค่ะ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายมตกะภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีทั้งสองคณะได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่ท่านประธานสงฆ์ และโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธัมมชโย ถ่ายทอดเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันในพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ